ส่วนข่าวนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะคะสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ค่ะที่แฟนหนุ่มของสาวซาร่า คาซิงกินีเนี่ยก็เป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกคุมตัวอยู่ณขณะนี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะซาร่าก็เข้าเยี่ยมให้กำลังใจสามีแดรัล ยังค่ะผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฉ้อโกงประชาชนนะคะทางนี้ซาร่าก็เปิดใจกับสื่อมวลชนสั้นๆค่ะบอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจสามียอมรับว่าสามีเนี่ยมีอาการเครียดนะคะนอกจากนี้ซาร่าก็ยังย้ำชัดเลยว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแชร์ Forex-3D แล้วก็เพิ่งรู้จักในตอนที่เป็นข่าวดังก่อนหน้านี้ค่ะตอนนี้ซาร่ายังไม่ถูกแจ้งข้อหาใดๆนะคะมีเพียงแค่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นเท่านั้นซึ่งล่าสุดศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะหลังซาร่ายื่นคำร้องขอปล่อยตัวสามีแดรัล ยังชั่วคราวทำให้หลังจากนี้นะคะจะมีการส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีค่ะ